เราก็ไม่ได้เคลียร์สถานที่ออกด้วย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
ตรงนะ
โหโอ้โห
อ่า เป็นการโหดร้ายมากดีดีแล้วที่เราให้ไม่ให้ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้ เอ้าเอ้ยเลเซอร์ตกแล้วเมื่อกี้เอาตาย
อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ THE AUN GAME Channel นะครับวันนี้เราจะทำภารกิจที่จะสอนทุกคนทำภารกิจตู้เซฟกันนะครับผมพูดถูกไหมเนี่ย
ถูกถูกครับ
โอเคขั้นแรกยังไงก่อนเลยครับโอเค เพราะว่าวันนี้เราต้องให้สามคนนี้ช่วยอ่ะดำเนินเนื้อเรื่องไอ้ดำเนินรายการกันนะครับเพราะว่าผมยังไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
ครับผม มีหมายเลขหนึ่งถึงหกนะครับโค้ดทั้งหมดมันจะใช้สลับกันที่อยู่ที่สามใบและสองใบอย่างเช่นโค้ดรหัสที่หนึ่งใช้สามใบรหัสที่สองใช้สองใบพอรหัสที่สามก็จะใช้สามใบจะสลับใช้สามใบสองใบกันอยู่อย่างนี้ตั้งแต่หนึ่งถึงหกครับใช้ทั้งหมดประมาณ อ่าสิบห้าใบนะครับ ตอนนี้เราจะ
อ่า
เข้าไปสู่ในส่วนของการเดินส่ง quest ในแต่ละจุดและแต่ละเมืองนะครับมีทั้งหมดห้าเมืองเราไปเริ่มกิจกรรมกันเลยดีกว่าครับ
อ่าครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ airport นะครับโอเค โอเคเราก็จะเดินไปยังกล่องแรกกันนะฮะอ้าว
ก็ตอนนี้
<laughs> moonwalk ด้วย
อย่าเสียงดังครับ มันมันเป็นสไตล์
กล่องแรกอยู่หลังโรงรถ
โอเคกล่องแรกอยู่หลังรถนะครับมาตามไปครับผู้รู้
เออลืมบอกไปว่าเราเริ่มกันที่ airport นะอย่าลืมเปิดแผนที่ให้เขาดู
ได้ครับ อ่าฮะ อันดับแรกคือผมต้องยังไงเอ่ย ตัว L
กด L
อ่ากด L ปุ๊บ
แล้วก็มันจะขึ้น
อันบนสุดใช่ไหมอ่าครับผมแล้วแล้วไงต่อ
ขวามืออ่ะ ใช่ แล้วแล้วก็เดินไปอีกอีกสองตู้แล้วก็มันจะได้ไป
เดินมาอีก
เดินเนี่ยจะมีตู้อยู่ตรงนู้นนะ
ตรง
ก็
ตอนนี้เลขสี่ก็หายไปแล้วนะเหลือเลขสองกับเลขหกครับ
อ่าไม่เห็นเจ้าที่มาเลย อ่าตอนนี้ทางกลุ่มเกมเรานะครับก็ได้เดินเข้ามาถึงจุดที่สองครับจุดที่สองจะเป็นจุดอยู่ทางด้านหลังของ airport นะครับมองตรงไปฝั่งตรงนู้นจะเป็นประภาคารหลวง
อ่ะ
จริงๆมองจากตรงนู้นก็จะเห็นครับผม
โอเค
แล้วก็ยืนหน้าตู้เซฟเลย
เดี๋ยวเราเสร็จปุ๊บอ่าเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่เป็นเลขสองอ่ะฮะแล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็เข้าไปข้างในกัน
ต่อไปเราจะไปจุดที่สามกันนะครับผม
พอผมมองดูเนี่ยผมรู้ผมรู้เลยว่าผมลำบากแน่ๆเลยในการตัดต่อเนี่ย <laughs> คงต้องมานั่งไล่ดูแล้วก็ต้องตัดไอ้พวกที่พูดแบบไม่รู้เรื่องออกไปเยอะเลยเนี่ย
ยืนดูแบบเงียบมาก
แล้วก็จุดที่สามของเราคือตรงไหนครับเนี่ย
ทางนี้ครับทางนี้ครับ อยู่บน หอเลย
โอ้โหโอ้ถ้าเป็นเซิร์ฟธรรมดานี่ผมว่าคงทำยากมากเลยเนี่ย อ่าเป็นตู้เซฟตรงนี้นะครับอ่าโอเคนี่จะเป็นจุดเลขหกนะครับอ่าเสร็จไปแล้ว โอเค
ได้มาหนึ่งใบแล้ว
ได้มาหนึ่งใบแล้ว คือใบแบบนี้นะมันเป็นรูปอย่างนี้ <laughs> รูปอย่างนี้นะใบนี้นะ โอเค
นะครับ ตอนนี้ก็ภารกิจที่สนามบินจุดหนึ่ง airport เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราจะพา ท่านผู้ชมไปดูสถานที่ต่อไปนะครับ สถานที่ต่อไปจุดที่สองจะเป็น อ่า เคียววิวครับผม เราจะไปเจอกันที่เคียววิวครับ
อ่าฮะ
แล้วเราจะให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าสามกล่องในภารกิจต่อไปจะซ่อนอยู่ที่บ้านหลังไหนหลืบไหน เราไปตามชมกันต่อไปครับ
อ่าไปกันเลย
เรียบร้อยก็เลย เราก็ลืมฮะสวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วเราก็มาสู่จุดส่ง quest จุดที่สองนะครับ ซึ่งเป็นเมืองเควิลนะครับ ตอนนี้นะครับได้เป็นเวลาที่เหมาะสมกับการล่าท้าผีมาก มันคือเวลาตีสามสิบเจ็ดนาทีนะครับผมได้ข่าวว่าเมืองเควิลเนี่ย มีผีดุ มีผีไม่ไม้ ผีตายหา
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเรา
ผี
เดี๋ยวเราเรามาทำผิดภารกิจกันหรือเปล่าครับผม พอดีนี่เป็นภารกิจที่บอกจุดตู้เซฟใช่ไหมฮะ
อ่า อ่าลืมครับ อ่าใช่ครับผมอ่าลืมลืมลืมไปนะครับผมอินอินมาก
มาไปหน่อย
นะครับ ตอนนี้เราจะ ไปตามหาสามจุดที่ส่ง quest ตู้ในเมืองเควิลนะครับ ตามพวกเรามาได้เลย ไป
go
อืม
เป็นคนตาย ที่มาที่เดี๋ยวตุ๊กตาเรา
เปิดเปิด quest ไว้ตลอดหรือเปล่าครับ
เปิด quest ไปตลอดครับตอนนี้เราสามารถท่านผู้ชมนี่สามารถเห็น quest ของเราได้เลย ว่าเราทำจุดไหนไปบ้างแล้ว
โอเองดีกว่าโอเองดีกว่า
นี่ครับผมตรงเสามุมนี้นะครับ จะเป็นจุดแรกของเมืองเควิลนะครับ
อ่าฮะ จุดนี้นะฮะข้างกับอ่าอยู่ใกล้กับ
จุดนี้
market แล้วก็ตรงสถานีตำรวจทุกคนคงรู้ดีนะฮะถ้าดูภาพแล้วโอเคเดี๋ยวผมเปิด night เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพชัดๆโอเค อ่าจุดเลขหนึ่งนะโอเคเสร็จไปหนึ่งครับอ่าที่เหลือที่ไหนครับผม เรามาที่รอบรูเนี่ย
ต่อไปนะครับจะเป็นบ้านข้างแท้งนะครับผมจริงๆก็ไม่รู้ว่า จี เอ็ม จะเอาไปวางอะไรสัก พิธีเป็นเวลาโยงระยางไปขนาดนั้น
<laughs>
นะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับ ตรงนี้จะเป็นเส้นเส้นที่พวกผมเดินจะเป็นเส้นลัดจากจุดหนึ่งไปจุดสองที่ไปหาแทงนะครับผม
เส้นลัด ตักไปครับตอนนี้
เส้นลัดครับผม
เฮ้ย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 ขึ้นรถไม่ได้เฮ้ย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 
เกิดปัญหาผิดพลาดทางเทคนิคนะครับคุณอ่านเกือบวูบ
เกิด อุบิเหตุเมื่อกี้ที่ผีตบ
ครับผมในบ้านนี้แหละครับ จะเป็นจุดเก็บสองของเรานะครับผม
นี่ใช่ไหมครับที่ว่ามีผีแม่ไม้อยู่
ครับผมเทพ
อ่าจุดที่สองคือจุดหมายเลขหมายเลขอะไรหมายเลขห้านะครับอยู่ไหนแล้วเนี่ยอ๋อตรงนี้โอ้โห สำหรับทุกคนที่ไม่รู้นะนี่เรามาทำภารกิจให้เลยนะอ่าเรียบร้อย จุดที่สามของเราคือที่ไหนครับผม
จุดที่สามคือตึกร้างที่เราเป็นสวนผ่านมาตรงทางลัดนั่นแหละครับ
เราจะทำภารกิจคือเรียบเรียงเป็นจุดเลยนะฮะเราจะไม่ทำจุดไหนที่ใกล้ก่อนนะครับเราจะบอกให้ทุกคนแบบเรียงลำดับลงมาเลยให้กับท่านผู้ชมที่ได้ดูกันนะ
โอ้ย ร้อน
ครั้งแรกที่มีประสบการณ์กับเสียงกรี๊ดแบบนี้ครั้งแรกเนี่ยบอกตรงว่าผมเนี่ย นึกว่าเป็นบอสตัวใหม่โผล่มา ร้องหลอนกว่าบอสอีก อ๋อต้องต้องทำยังไงเนี่ยทำไมไอ้นี่มันไม่ขึ้น
ขึ้นตู้มันขึ้นตู้เลย
โอเค อ่านี่คือจุดที่สามนะฮะ
เอาไปจุด
ครับผมและตอนนี้ก็ทางทีมงานเราได้ ทำภารกิจในแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับไว้ที่คุณอ๋องได้เป็นสีอะไรครับลองให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับผม
ใบที่ผมได้นะครับตอนนี้ เป็นสีฟ้าครับหมายเลขเจ็ดนะครับ
ครับผม
จะเช้าหรือยัง
ตอนนี้ทางคณะเราจะ เดินทางไปถึงจุดที่สามจุดต่อไปครับผม
โอเคเราคัดไปแค่นี้ก่อนไหม
สวัสดีครับท่านผู้ชมและตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาสู่จุดที่สามนะครับผมจุดที่สามในตอนนี้ชื่อเมือง วิว
อะไรอ่ะ
วิว วิว ซึ่งถ้าพูดจริงๆในคลิปนี้นะครับ
บอตตี้อะไรสักอย่าง
โอเคผมก็ยังสะกดไม่ได้เลยอ่ะไม่เป็นไรมันเมืองนี้นะทุกคนดูทุกคนดูภูมิทัศน์เมืองฮะ
ครับผมเปิดเปิดแผนที่แผนที่เปิดแผนที่ดูนะครับผม
อ่าเปิดแบบที่เปิดแบบที่อ่าอ่าดูนะครับจุดนี้นะครับอ่าจุดนี้
ซึ่งถ้าเมื่อ
เมืองที่
ซึ่งผมพูดจริงๆนะครับว่าผมก็สะกดภาษาอังกฤษไม่ถูกครับ ให้ท่านผู้ชมฟังก่อนและอีกอย่างหนึ่งคือเมืองนี้ไม่ค่อยมีคนมาเล่นกันด้วยนะครับอยู่ใกล้ safe zone ขวามือก็พอแล้วครับผม
<laughs> ใช่ อือฮึ
เราจะมาทำภารกิจใน map นี้นะครับภารกิจใน ตัวนี้นะครับผมเป็นภารกิจ quest ที่สามนะครับจะเริ่มด้วยเลขสาม หกแล้วก็เลขสองนะครับเราจะไปถึงจุดที่สามกันก่อนนะครับผม
อ่าฮะสามหกสองครับ โอเค
จุดสามคือจุดหนึ่งนะครับตามพวกเรามาเลยครับ let's go
เย้
โออยู่เอนะ อ่าแล้ว อยู่เอตัวนึง ดูไปเร็ว
แทงพี่แม็กทั้งนั้นเลย เต็มแทงพี่แม็กล้วน
ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่คงแบบว่าอาจจะตายนะครับผม เฮ้ย
ๆกล่องแรกที่เราจะไปนี่อยู่ชั้นที่เท่าไหร่ครับ
จะเป็น ชั้นที่หกนะครับผม มีสกาฟ้าดอกด้วยนะครับผมข้างๆแบบสวยๆนะครับ ซึ่งเพื่อนเราขโมยไปเรียบร้อยแล้วครับผม
อ่าฮะ
อยู่ในถึงนี้ครับผมแรกอย่างสวยงามครับ มีอะไรครับน้องดำ
ตรึมอ่าได้มาแล้วนะฮะจุดเลขสามนะครับ ไปต่อกันเลยฮะทีนี้ นี่เป็นการนี่เป็นการลงแบบกระโดดหอนะครับเอีย
อะไรนะ ไม่ได้ยินเลย
นะครับผมในจุดที่สองเนี่ยจะเป็นจุดบ้านหลังโน้นซึ่ง รู้กันอยู่แล้วครับของแบบนี้ของเมืองนี้ว่าบ้านหลังโน้นจะเป็นบ้านที่อาถรรพ์ที่สุดนะครับ
รู้สึกว่าอารมณ์คนอวดผีนี้จะมากไปหรือเปล่าครับเนี่ย
ผีที่เยอะจริงๆนะครับผม นะครับ
โอ้มีรถสามคัน
อ่าโอเคครับนี่คือจุดหมายเลขสามนะฮะอยู่ตรงนี้เอง แล้วครับท่านผู้ชมนี่คือจุดที่สามของเรานะฮะมาถึงจนได้เหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน โอเคได้มาแล้ว โอเคหมายเลขเก้านะครับ หมายเลขเก้าโอเค แล้วเราก็จะกลับไปหาเพื่อนที่เซิร์ฟฟาร์มกันนะครับ โอเค สาม
สวัสดีครับ แล้วก็คุณอั๋นได้ไปทำคนเดียวนะครับ เพราะว่าเข้าวังฟาร์มแล้วคุณอั๋นหลุดบ่อยมาก ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรครับ เราทำภารกิจในจุดที่สามเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราจะพาทุกท่านไปดูการทำ quest ภารกิจในจุดที่สี่นะครับ งั้นเราไปชมกันเลยครับผมไป
โอเค ไปรถคันไหนเอ่ย
ก็เอาไปสำคัญแล้วครับนะ คิดคิดสภาพก่อนตอนนี้ ต่อไปทำที่เอ่อจุดที่ สี่ที่ล็อกกี้ใช่ไหม ผมขึ้นคันใครก็ฝากด้วยนะ ใช่ไหม ไปไปไป
ในการทำภารกิจของเรานะ นี่คือเส้นทางที่เราเดินทางไปทำภารกิจ
เขาเรียกว่าออฟโรดครับผม
เอาไปรถ
โอ้
เออคือทุกคนครับผม ผมอยากจะบอกว่าเออ ผมอยากจะบอกว่า
รู้เหรอ
ไม่ได้หลุดครับ <laughs> รถผมติด รถผมติด
ผมว่าแล้ว
ผมว่าแล้วผมกำลังจะฟังคำนี้อยู่เลย
เดี๋ยวผมไปดันให้
คิดในใจคิดในใจกำลังคิดในใจอยู่
กดกด F
เอาแล้วจะผ่านตรงโขดหินได้หรือเปล่า
รถผมติด
แข็ง
ไม่ใช่จริงๆเข้า
ดันขึ้นดันขึ้น
ไม่ต้องเข้าไปเข้าไปมันก็หงายเอ้ย คุณจะไม่หงายนะครับ ด้านด้านอีกฝั่งหนึ่ง
โอเค
เฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเสียงเสียงชักดังขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เดี๋ยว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 ผมปิดเสียงก่อน
ไม่นะครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่นะครับ
เอาเลยเอาเลย
นับมา
หนึ่งสองสามเอาเลยครับ ไม่
สวัสดีครับตอนนี้ก็ อะไรไหม <laughs> อะไรใหม่ปุ๊บ
เอาเอาเอาเลยครับตอนนี้มันอัดอยู่เดี๋ยวผมไม่ตัดเองก็ได้
เออไม่ไม่ไม่นับนับใหม่นับใหม่
หนึ่งสองสาม
อ่ะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เข้าสู่ภารกิจที่สี่แล้วนะครับผมที่นี่คือเมือง Rocky Ford ครับผมตอนนี้เราจะมาตามหาตู้เซฟอีกสามตู้ที่เหลือของแบบนี้นะครับผมของเมืองนี้ว่าจะมีตรงไหนกันบ้างและเราต้องส่งเลขอะไรบ้าง เรามาติดตามชมกันเลยครับเราจะพาท่านผู้ชมไปถึงตู้เดี๋ยวนี้เลยครับผม โอเคครับบาย
ดีมสแกนแล้วใช่ไหมเนี่ย
ได้ผมสแกนมาแล้วมาเลย
อ้าวทำไมกระโดด
จุดจุดที่หนึ่งอยู่ไหน
ที่หนึ่งนะครับจุดที่หนึ่ง
อันนี้ใช่จุดที่หนึ่งไหมเนี่ยดิม
ตรงนี้เลยที่หนึ่งผมมาทำแล้วเมื่อกี้
อ๋อ
เราจะใส่กระสอบไว้ทำไมเนี่ย
แล้วโดดโดดตามกระสอบนี่โดดตามกระสอบนี่ขึ้นดีกว่า
ไม่มันต้องปีนข้ามไง
อ๋อขึ้นข้างบนนี่เหรอ
ใช่
ผมก็นึกว่าขึ้นไปบนนี้เมื่อกี้นี้
ใช่
อ่านี่คือจุดที่หนึ่งของเรานะหมายเลขหนึ่งนะครับ ปั๊บ โอเคจ้อง ได้แล้วฮะหนึ่งที่นะครับ
อ่าจุดที่สองครับจุดที่สองเดินตามมาเลย
ที่สอง
อ่าจุดที่สองครับขึ้นบนหลังคาเลย
เออใช่เอาไม่ตั้งโลกกันเหรอ
ตั้งไว้แล้ว
ตั้งเลย
ตั้งไว้แล้ว
นี่คือจุดที่สองนะฮะหมายเลขสามนะครับ จ้องโอเค แล้วจุดที่สามของเราครับผมที่ไหนเอ่ย
อ่าจุดที่สามเดินตามมาเลยครับ จุดที่สามอยู่ในรถ บ้านครับ
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็จะได้อ่ะอ่าเดี๋ยวนะขอเคลียร์ซอมบี้ก่อน แล้วเราก็จะได้อ่ะไหนวะ อ่านี่ฮะเลขสี่นะครับมา มีหมาหอนด้วยอ่ะ
ไป ไปจุดต่อไป
นี่เราต่อสู้กันข้ามวันข้ามคืนจนจะเช้าแล้วนะฮะ แล้วผมนี่ก็ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยครับผม ผมลืมดูเลือดตัวเอง เฮ้ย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 โอ๊ย
เอาทำไมหลุด
อ้าว ตาย
เฮ้ยพี่ค้างมู่ ตายเหรอ
อ๋อ
ตาย
ครับผมตอนนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ทำภารกิจในจุดของเมือง Lucky Fort จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปทำภารกิจจุดที่ห้าครับ อยู่ในเมืองนอร์ลาดครับผมอยู่ข้างๆ safe zone บนนั่นเองครับ เดี๋ยวไปตามติดตามรับชม ภารกิจในจุดต่อไปกันเลยครับผม ตามพวกเราไปเลยครับ
Yeah สาม
ครับท่านผู้ชมและตอนนี้นะครับเราก็มาถึงภารกิจ ตามหาตู้ในเมือง เมืองสุดท้ายแล้วครับที่นี่คือเมืองนอหลาดครับผม เราจะพาท่านผู้ชมไปหาตู้นะครับตู้จะใช้ quest ภารกิจ number สาม ห้าและหนึ่งครับผมตามลำดับตอนนี้เราไปหาตู้กันเลย ตามไปเลยครับ ลิงครับลิงไปไหนลิง <laughs> ลิงหลงตา
ช่วยด้วยช่วยด้วย
แถวนี้ไม่มีบอสใช่ไหม
ไม่มีครับผมตรงนี้ยังแทบจะไม่มีอะไรเลยครับแม้กระทั่งอุปกรณ์ drop ก็ไม่มี
หรือว่าสร้างมาให้คนยิงกันโดยเฉพาะเลยสิ
ใช่ แล้วใครจะมานั่งยิงในเนี้ยผมว่าเป็นผมผมไม่เอาหรอก
ผมต้องตามใครเนี่ยจุดแรกอยู่ไหนเนี่ย
เอานู่นนู่นครับตามตามนู่นน่ะหลังรถสีเหลืองนู่นน่ะอย่ามาตามผมไม่ใช่บนบันได ผมวิ่งเล่นเฉย
อ่าฮะนี่คือจุดแรกของนอราไป จง ชอบเสียงตอนมันส่งเสียงมากเลย จุดที่สองตรงไหนครับผม เฮ้ย frame rate ตก frame rate ตก โอ้กระตุกมากเลยเมื่อกี้เนี่ยตายละ
เฮ้ยครับ
อย่าหลุดนะผมรู้สึกเริ่มเริ่มจะไม่มั่นใจแล้วนะเนี่ย
นั่นไม่กลัว
ต้องรีบหาให้ครบ
ไม่กลัวอะไรแล้วเพราะผมไม่ได้ทำ quest เดินลั่นเดินลั่น
ไอ้คลิปถ้ามันหลุดไปแล้วคลิปเราเนี่ยสิ
ใช่ครับ ผู้อำนวยการสร้างทุ่มทุนจนดิ้นลงไปกับพื้น อะไรประมาณนี้ เป็นงบประมาณกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ บาท ห้องฟาร์มที่ใช้ฟรี รวมถึงค่าไฟบ้านกูเอง
ถ่ายภาพหมดหลังมาเดี๋ยวนี้
คนมา subscribe เรากี่คนถึงจะได้เงินสักหมื่นคนไหม หรือเยอะกว่านั้น
มันขึ้นกับคนดูครับ เห็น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 เจ้าอ่าเห็น อ่าเอา ชิชิบหายติดเชื้อ
ดูจาก
ใครมีวัคซีนบ้าง
เฮียไม่
มีมีมี
แก๊งแก๊งนี้มีทุกคน
นี่เข็มทองเลยใช้เลย
อ้าวบอสครับบอสนั่นคือบอส พี่บี้คนดังนะฮะ
ที่ดันเพิ่มกำลังการตบ อย่างยาวไกล เนี่ย
ตัวสูงกว่าซอมบี้ธรรมดานิดเดียวแต่ตบแม่งเป็นกิโล
เฮ้ยผีว่าโอ้
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตายไม่ได้ผมจะตายไม่ได้
ย นี่ต้องมายืนอยู่ตรงผมเนี่ย เฮ้ย คุณอันคุณอันลงไป คุณอัน เรียบร้อยครับ เงินเริ่มเทอร์กองหนึ่ง
เออ เออคือว่า ขอวัคซีนกับอันนึงได้ไหมอะ <laughs> ติดเชื้ออีกแล้ว
ได้
อยู่ไหนครับ
อยู่ข้างล่างครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
พี่บีตีเมื่อกี้พี่บีตี
ซึ่งตอนนี้ ตอนนี้เป็นอะไรที่หมดแล้วเฮ้ยจะโดนตบเรียบร้อยคุณนายโอ้โห โอ้โห ดิฟกล่องที่สองอยู่ไหนเอ่ยครับ
คุณอันเอายาไหม
ได้แล้วครับได้แล้วผมมีอยู่ จุดที่สองครับไปจุดที่สอง
มีจุดจุดที่สามตรงนี้
อ้าวที่สองอยู่ตรงไหน
แล้วที่สองอยู่ที่ว่าส้มของอ่ะ
เออเออที่สองทำแล้วที่สองทำแล้วเดี๋ยวที่สาม
อะไร
ผมพูดผิดผมพูดผิดเมื่อกี้นี้ ซอมบี้ที่นอนหลานี่น่ากลัวมากนะครับ อันตราย
โอ้โหกลางหลังเต็มเลยดิม
เชือก
เฮ้ย
ได้แล้ว
เฮ้ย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 
ไปเลยครับคุณอัน
สรุปผม สรุปที่ผมยิงอะไรเนี่ย เฮ้ยมีเหี้ยสัตว์กากด้วยว่ะ
กดยากจริงๆเลยพี่น้อง
โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม สามครับ
ครับผม ครับผมก็ตอนนี้นะครับก็เป็นที่น่าเสียใจครับที่ว่าหนึ่งในทีมงานเรานะครับก็ได้เวลาสมควรที่เขาต้องไปนอนพรุ่งนี้เราทำงานนะครับก็เหลือผมกับคุณหนุ่มนะครับตอนนี้เราก็ วิ่งส่ง quest ภารกิจนะครับใน map ที่ห้า map นอลาดไปที่เรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปลองสุ่มของกันนะครับว่า แต่ละคนทำมาจะได้อะไรกันบ้าง นะครับเดี๋ยวตามผมมาเราไปกันเลยเชิญครับผม โดยด่วน ครับผมและตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็มาอยู่ safe zone บนแล้วนะครับตอนนี้เราจะวิ่งไปส่งภารกิจกันครับเรามาดูกันครับว่าใครจะได้อะไรและคุณอั๋นจะได้อะไรต่อนะครับผู้ชม ไปดูเลยครับ
มาฮะไปเลย นี่เป็นจุดที่เรารอคอยมาเป็นเวลายาวนานมากนะครับสำหรับทำภารกิจในวันนี้นะฮะตั้งแต่สองทุ่มไหมใช่ไหมตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้จะเที่ยงคืนแล้วมั้งหรือว่าเที่ยงคืนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
เอ๊ะมันยังไง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอเคได้อะไรมาทัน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  ได้ค้อน
ได้คอน
ได้ค้อน
เจ้า
ว้า
เจ้าช่วย
ปัญญาไม่เหรอค้อน
อยากจะบ้าตาย
ไม่ค้อนมันราคาเท่าไหร่
ไม่ดูอะ
เฮ้ยมันก็แพงอยู่นะค้อน
คอนปอกแป๊ก
กูทำมากี่ชั่วโมงวันนี้ โอเคครับคง ได้เวลาที่เราต้องจบคลิปกันแล้วมั้ง ก็ ถือว่าเป็นการทำบอกสำหรับ player ที่ยังไม่รู้นะฮะแล้วก็ของรางวัลก็ประมาณนี้นะฮะของดีก็มี
แต่อย่างที่
ไม่ดีก็เยอะ
ก็อย่าง อย่างที่เห็นนะครับของรางวัล
เฮ้ยอยากเลยลำบากเหมือนกันครับ
อย่าพูดอย่างนั้นดิเดี๋ยวคนเขาไม่อยากเล่นกัน
ครับจริงๆคือได้อย่างอื่นก็ดีใจครับ
อ่าฮะ
คืออย่างน้อยก็ดีครับที่ไม่ได้ชุดคลุมสีม่วง <laughs> กะกะกระเป๋ารูปหัวใจ เออจัด เอาละครับก็ภารกิจลุล่วงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คุณอั๋นก็ได้ <laughs> ค้อนเด็กเล่นนะครับส่วนผมได้ไปเทงแซดนะครับผม
ค้อนปองแปง
ตอนซ่อมนะ ก็ฝากถึง
นะครับ
player ที่ยังไม่รู้นะแล้วก็คนที่เข้ามาดูนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้พวกเรานี่ทุ่มทุนทุ่มเทกันมากนะใช้เวลา กว่าห้าชั่วโมงได้นะครับในการทำคลิปนี้นะฮะก็ขอฝากด้วยครับผมจบคลิปบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายครับ
ได้สวัสดีครับ